สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้พี่แดงก็มาอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ มาที่สวนบนเขาเนาะ วันนี้พี่แดงจะมาถอนกระเทียมเนาะกระเทียมบนเขา ตรงนี้เป็น แตงกวาเนาะ แตงกวากำลังออกดอกนะคะทุกคน แต่ว่า <laughs> จะมีแต่ดอกคุณผู้ชาย <laughs> ดอกตัวผู้เยอะเยอะนะทุกคนดอกที่เป็นลูกยังไม่เห็นมีเลยอ่ะ ทำไมมันมีแต่ดอกตัวผู้ก็ไม่รู้เนาะ แต่ก็ออกดอกแล้วนะ งามคือเก่านะ นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอันนี้ดอกตัวเมีย เนี่ย พี่แดงไม่ได้ทำค้างเนาะเอาไม้มากองก็ไว้มันเลย <laughs> คือไม่รู้จะเอาอะไรมาทำเนาะค้างอ่ะก็เลยแบบเอ้ยให้มันเลื้อยไปทำ ยถากรรมนะจ๊ะ อันนี้เป็นแตงกวาฝรั่งนะทุกคน มันจะมีแต่ดอกตัวผู้อ่ะ ไม่ได้เอา น้ำหมักกล้วยมาพ่นเลยอ่ะเพราะว่า <laughs> ขี้เกียจหอบขึ้นมานะทุกคนมันเหนื่อยเนาะเพราะว่าอยู่บนเขาอ่ะ มันอยู่บนเขาอ่ะมันสูงอ่ะ แค่เอาตัวขึ้นมาก็เหนื่อยพอแล้ว <laughs> ไม่อยากหอบอะไรขึ้นมาเนาะ นี่ มีลูกไม่รู้จะติดหรือเปล่าเดี๋ยวต้องเอามาพ่นแล้ว ตรงนี้พี่แดงปลูก ฟักทองเนาะอันนี้เป็นฟักทองของฝรั่งนะแต่ไม่ใช่พันธุ์ใหญ่นะทุกคนอันนี้พันธุ์ก็พันธุ์ปกติแล้วแหละไม่ใช่พันธุ์ใหญ่เพราะว่าพันธุ์ใหญ่ไม่รู้จะปลูกไปทำไมเพราะว่ามันใหญ่เกิน <laughs> ไอ้พันธุ์ที่ลูกแบบลูกที่เขาเอาไปทำ ฮาโลวีนนะคะอย่างนั้นนะพี่ไม่ปลูกนะเพราะว่า ลูกหนึ่งกินทั้งหมู่บ้าน <laughs> ก็ปลูกลูกเล็กๆอันลูกปลูกพันธุ์ลูกเล็กเนาะ ก็ประมาณนี้นะก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ให้มันขึ้นตามธรรมชาติปุ๋ยเปยก็ ใบไม้ใบหญ้าในนี้แหละทุกคนเพราะว่า พี่แดงไม่ได้หอบอะไรขึ้นมาเนาะหอบปุ๋ยหอบอะไรใส่ปุ๋ยขี้วงขี้วัวอะไรเนาะไม่ได้หอบขึ้นมาหอบแค่สังขารขึ้นก็เหนื่อยนะ จริงๆหอบแค่สังขารขึ้นมาก็หอบแล้วนะบนเขาอะ อันนี้เป็นบวบฝรั่งนะทุกคน พี่แดงก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงแบบไม่ติด มันออกลูกเยอะเลยนะทุกคนลูกติดเต็มเลยนะแต่ว่า พอมันโตสักหน่อยลูกมันก็จะเน่านะ ใครมีเคล็ดลับอะไรบอกด้วยนะว่าทำไมลูกมันถึงเน่ามันเกิดจากอะไร นี่เห็นไหม อย่างเช่นลูกนี้ เหมือนกันเห็นไหม ตรงนี้มันก็จะเป็นสีเหลืองๆเพราะว่า มันจะเน่ามันจะเน่าอันนี้ต้องเก็บออกนะ ต้องเก็บออกแต่ขอบอกว่าติดลูกเยอะมาก แต่ ไม่มีลูกแบบสมบูรณ์เลยอ่ะ ติดทุกต้นเลยนะทุกคน อันนี้ก็ติดนะ แต่ว่าสภาพเหมือนเดิมนี่ ถ้าเขาเป็นแบบนี้นะเป็นเหมือนสีเหลืองๆแบบนี้ตรงนี้มันก็เขาก็จะเน่านะ พี่แดงก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะคือแบบ มันติดเยอะมันติดมันออกมาเป็นลูกเลยนะเห็นไหมนี่เห็นไหม ติดเยอะแต่ว่ามันก็พอสักพักมันก็จะเน่าเนาะ มันไม่โตอ่ะมันไม่โต เอาง่ายๆเลยนี่ เห็นไหม ติดลูกเยอะมากแต่ว่ามัน อีกหน่อยมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนี่เห็นไหม เห็นลูกนี้ไหมนี่ เหมือนกันเลยเห็นไหม มันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรนะ อันนี้จะรอดไหมเนี่ย เห็นไหม ลูกนี้เหมือนจะรอด <laughs> ลูกนี้เหมือนจะรอด พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรเนาะ นี่เห็นไหมลูกติดเยอะมากแต่ว่ามันก็จะเป็นสภาพแบบนี้แหละอันนี้มันจะรอดไหมเนี่ย แต่จริงๆแล้วก็ ถ้ามันติดมากๆมันก็ไม่โอเคหรอกเพราะว่าพี่แดงก็ไม่ได้ชอบกินเท่าไหร่ แต่ว่าญาติเขาก็กินนะ อันนี้เป็นสุกินีนะบวบฝรั่งหรือว่ากลาบาซินนะของ ภาษาสเปนเนาะ พี่แดงปลูก5 ต้นนะติดทุกต้นติดดกมากแต่ว่ามัน ไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะพอติดสักพักมันก็จะเน่านะนี่เห็นไหม นี่เห็นไหม มันก็จะอาการประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราไป ขุด กระเทียมกันเนาะ ตรงนี้มันฝรั่งนะทุกคนมันฝรั่งก็มีหัวแล้วนะ พี่แดง มา แงะดูแล้วมีหัวแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่หัวมันฝรั่ง เห็นไหม นี่ ว้าวหัวใหญ่เลย นี่ เห็นไหม ถอน กินได้แล้วนี่หัวบางเบ้อเลย อันนี้มันฝรั่งนะ เพราะว่าพี่แดงจะไม่ได้ปลูกทั้งลูกเนาะ ถ้าทุกคนจำได้พี่แดงทำคลิปอยู่เนาะไปหาดูได้พี่แดงจะตัดเนาะจะตัดเป็นแบบ มันจะมีตาของมันพี่แดงก็จะตัดเป็นชิ้นๆเนาะ แล้วก็ ปลูกเนาะถ้าปลูกทั้งหัวนะทั้งลูกนะ ลูกมันก็จะแบบหัวมันก็จะดกกว่าที่แบบตัดนะ แต่พี่แดงแยกเนาะแยกเป็นแบบเป็นตาตานะ มีหัวหมดแล้วแหละทุกคนแต่ยังไม่ถอนถ้าถอนวันไหนเลยจะมาทำคลิปให้ดูเนาะ วันนี้เราจะมาถอนกระเทียมเนาะ กระเทียมก็ต้นตายหมดแล้วนะทุกคน <laughs> หัวประมาณนี้ก็โอเคนะสำหรับพี่นะหัวใหญ่ไปก็ไม่ชอบนะ หัวประมาณนี้แหละดีแล้ว พี่แดงถอนกระเทียมเสร็จพี่แดงก็จะปลูกหอมนะ ปลูกหอมต่อ นี่เห็นไหม อันนี้เป็นกระเทียม บนเขาเนาะ ที่จริงอ่ะมันจะหัวมันต้องใหญ่กว่านี้นะพี่แดง คิดว่านะแต่ว่าพอดีฝนมันตกหนักนะ มันก็เลยแบบ ประมาณว่า ก็ยังดีที่มันรอดนะไม่งั้นมันก็ตายหมดเหมือนหอมนะ นี่ อันนี้เป็นกระเทียมที่บนเขาเนาะ เดี๋ยวพี่แดงถอนเสร็จนะเดี๋ยวก็จะดูว่าจะได้เยอะประมาณไหนเนาะ หัวใช้ได้นะ พี่เพราะว่าพี่ว่าหัวประมาณนี้โอเคนะคล้ายๆกระเทียมไทยบ้านเราเนาะ หัวใหญ่ๆมันก็จะ ใหญ่แบบไม่ค่อยชอบนะชอบแบบหัวเล็กๆประมาณนี้แหละ นี่เป็นกระเทียมที่พี่แดงถอนเมื่อตะกี้เนาะ กระเทียมบนเขาเนาะ ก็กระเทียมก็หมดแล้วนะทุกคนถอนหมดแล้วเนาะทั้งสวนด้านล่างด้านบนเนาะ อันนี้ก็ ถือว่าได้เยอะนะได้เยอะได้เยอะอยู่ได้เยอะ แต่ก็มีเน่านะทุกคนมีเน่าเน่าหลายหัวเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ถือว่าได้เยอะใช้ได้อยู่อันนี้พี่แดงก็จะไปตากให้มันแห้งเนาะ ตากแขวนไว้เนาะแขวนไว้ให้มันแห้งเนาะ กระเทียมปีนี้ก็ถือว่า ใช้ได้นะคะทุกคนได้หลายกิโลอยู่นะเนี่ย ถ้าเอาไปชั่งตอนนี้นะ <laughs> เพราะว่ามันยังเปียกอยู่เนาะยังเปียกอยู่ต้องเอาไปตากให้มันแห้งเนาะพี่แดงก็จะแบ่งเจ้าของสวนเนาะ เจ้าของสวนที่พี่แดงมาปลูกเนาะก็จะแบ่งเขาเนาะแบ่งกันกินเนาะ ถามว่ากินเปลืองไหมกระเทียมปลูกทำไมเยอะแยะอะไรเงี้ย มันก็ ไม่เปลืองหรอกทุกคนแต่ว่าบางทีพี่แดงก็จะเอาไปดองไปอะไรกินด้วยเนาะ แต่กระเทียม ที่เขาขายมันก็ไม่ถูกนะทุกคนราคานะ หัวประมาณนี้ 3-4 หัว ก็ยูโรแล้วนะทุกคนก็1 ยูโรแล้วนะยูโรกว่าๆนะช่วงที่มันไม่ใช่หน้าปลูกมันก็จะแพงเนาะ นี้เราก็จะกินจนถึง นะจนถึงหน้าปลูกนะหน้าปลูกอีกรอบนะปีหน้าเนาะ เราก็บางทีพี่แดงก็ส่วนใหญ่นะ พี่แดงก็จะดองนะเอาไปทำดองกระเทียมดองเนาะ อันนี้ก็จะไปแบ่งเจ้าของสวนเขาสักครึ่งหนึ่งเนาะ ก็ ประมาณนี้นะกระเทียมก็ ถอนหมดแล้วนะทั้งสวนข้างบนข้างล่างเนาะก็ได้ประมาณนี้ก็ได้เยอะพอใช้ได้นะหัว ก็โอเคอยู่เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ชอบก็กดไลค์พี่แดงด้วยนะคะวันนี้ก็ มาอัปเดตสวนให้ดูแล้วเนาะนิดหน่อยแล้วก็มาถอนกระเทียมนะ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย